หวัดดีค่ะเบอร์เธอวันนี้เธอแดดร้อนแล้วลาวป้าเธอเที่ยวว่าบรรยากาศพอดีไปแลงงัวเธอ แดดร้อนพาไปตากแดดที่ทุ่งหญ้าที่ เทนานานเกินนะน้อง น้องงัวก็อยากน้ำเธอก็พากันไปแลลูกงัวก่อนงัวก่อนนะเธอนะบรรยากาศเลยดูบายพบต้นจิกเธอต้นจิกกระเด็ดเอาใบหยดเอาหยดของมันมาเถอะมาจำมาทำโน่น้ำจุบเถอะ ดอกอ้อยใบออกมาไม่มากที่เราต้องเด็ดเลยเคล็ดลับก็คืออย่าปล่อยให้ใบมันแก่เราต้องเด็ดให้ใบมันแตกไหมอะเถอะถ้าไม่เด็ดมันไม่แตกไหมเถอะนี่ก็ฉันเด็ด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  เพื่อให้มันแตกไหมแตกหยดไหมได้ก็ได้พ้นเถอะ ได้แล้วและงานเนียนได้ทำแล้วและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเดี๋ยวเอามาจิ้มทำเนาะพักกินกับน้ำจุบนี่ฝนตกต้อง3 วันเถอะที่หน้าฉันก็เต็มเม็ดแล้วน้ำฟังนี้น้ำแต่หน้าฟังนูยังเลยจ้ะเธอเพราะตรงนี้มันอยู่แขกคลองแขจนประตานนะเธอนั่นเต็มเม็ดเลย นี่ตอนนี้ไทยกรอบนาแล้วเธอถึงมันทำให้ไอ้ไรตอนหญ้าตอนหญ้าหรือว่านามันข้าวน้ำเสร็จมันเปื่อยเป็นปุ๋ยไอ้เธอนั่นแหละแต่นั้น ทำตามมินตะกีดนะจ๊ะเธอจ๋าแต่ก็เป็นปุ๋ยที่ดีเลยให้กับต้นข้าวอันนี้ ที่หนูเนี่ยหนังไม่ได้แล้วพอฝนตกแล้วหมดตะน้อยมันมาก็เถอะหมดตะน้อยครบเลยเจ็บเถอะโทก็เลยขวกเม็ดอะไรมันครบมันหมดตะน้อยนี่อีกอย่างนึงก็ไม่หันแยงตีลงไปมันกลัวถากพอฝนตกไม่ต้อง3 วันแหละถึงน้ำเต็มหน้าแล้วเถอะนะ นั่นกกกกอะไรก็ตายเม็ดแล้วเพราะว่าเราไถกบมันไม่เรียบร้อยแล้วเถอะ อากาศก็ร้อนเถอะ นั่นแหละแหละตั้งนัวถ้าจะกินน้ำเลยเธอเนี่ยต้องเอาน้ำมาให้กินก่อนแหละนี่ก็ท้ายหมายเธอแหละน้องก็น่ารักนะจ๊ะ เดินไปเดินมาตามภาษาวัวแหละเธอแต่บรรยากาศเนี่ยตรงนี้มันมี ทุ่งนาจะมาทุ่งนากว้างฟังเนียน้ำยังไม่มีที่แต่ฟังนูน้ำมีแหละเธอ พอมันไกลจนประทานมันไกลคลองนะจ๊ะเธอมีหน่วยเธอแลแต่น้ำบรรยากาศตามจริงฉันจะถ่ายนกไม้กันเลย นกกระซ่าอะไรนี่แต่ว่ามันอยู่ไกลพอฉันยกมือพับมันวิ่งฟู่ไปหายดังนั้นไม่ปักใต้เธอ ไม่รู้จักวิถีของนกอะไรทีอะเธอ เลยบรรยากาศท้องฟ้าแจ่มใส เพราะวันนี้ฝนไม่ตกเธอ พากันเที่ยวลาวเลยเล่ ก็หลบมาก็สายากนี่เธอ พอดีไปซื้อลูกชิด ลูกชิดหรือว่าลูกจากบ้านเราแหละเธอ ตำลูกชิดหรือว่าตำลูกจากนี่เธอ เคยกินหรือยังนี่ แปลกๆ ใหม่ๆ ก็หัดกินจะมั่งนะจ๊ะ อย่างน้อยก็สบายท้อง อะไรๆ ก็เที่ยงๆ ก็ตำกิน นู่นตำนู่นตำนี่ตำนั่นน่ะ ฉันตำลูกชิดนะจ๊ะเธอ ลูกจากบ้านเราแหละเธอ มันกินเลยกรุบกรับกรุบกรับอร่อยอะเธอนะ กินกับน้ำปลาร้านี่แหละ ส้มตำล้วนๆ นี่แหละเธอ กินหรอยเธอ มาตะ มากินข้าว กินกับข้าวเหนียวจะหรอยนะเธอ ใส่น้ำบูดู ใส่น้ำปลาร้าเข้าไป แล้วก็ทีมๆ เอาใส่ <coughs> ผงนัว ใส่น้ำตาล แล้วก็ใส่ลูกชิดเข้าไป หรือว่าลูกจากบ้านเราแหละเธอ ก็กุโลกุโลให้เข้ากันแหละ เพราะว่าอย่างน้อยลูกชิดมันก็หวานอยู่แหละ อย่าใส่น้ำตาลทราย หรือว่าน้ำตาลปี๊บมากแรงนะจ๊ะเธอจ๋า แล้วก็บีบส้มนาวไว้เธอ ตอนนี้ตักใส่จานแล้ว ที่ใบที่สวยๆ นั่นก็คือใบกะหร่านะคะ <laughs> ใบดาราอะไรกะหร่าตรงนั้นแหละเธอ ตักใส่จานมา มากินลูกชิดด้วยกัน หรือว่ามากินลูกจาก ตำลูกจากนะจ๊ะเธอจ๋า นี่จะให้เห็นว่าดอกกะหร่านะหอม กินหรอยเธอ กินกับลูกชิดนะหรอยนัดเธอ นี่การจัดจานแล้ว เอามาให้แลทีหลังนี่เรียบร้อยแล้วเธอ มากินข้าวด้วยกัน กินส้มตำ เจ้านี่ตำลูกชิดหรือว่าตำลูกจากเธอ มา อุ้ย น้ำลายย้อยแล้ว มา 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 มากินด้วยกัน อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ ตามช่อง 3 4 5 แพลตฟอร์มนะจ๊ะเธอจ๋า อย่าลืมนะคะ ต้องการพวกเธออย่างมากเลย เธอเป็นผู้พิเศษนะจ๊ะ ที่ได้เห็นคลิปฉันก่อนนะ สวบ บายบาย very good.